ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจ จะพามารับชม เหรียญอาร์มพยัคฆ์จอมราชัน เก้าสิบเก้า หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี หกสาม และเหรียญพยัคฆ์จอมราชัน เก้าสิบเก้า นี้นะครับ ก็จะจัดสร้างขึ้นตอนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมท่านได้อายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ก็เป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงพ่อพัฒน์ท่านได้ปลูกเสกนะครับ และเป็นเหรียญที่ออกแบบจัดสร้างได้อย่างสวยงาม และเป็นเหรียญที่มีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่มากนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บอนาคตไกล และมาชมหน้าเหรียญพยัคฆ์จอมราชัน เก้าสิบเก้า กันก่อนนะครับ รูปทรงของเหรียญก็จะเป็นเหรียญอาร์มนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อพัฒน์ท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ครับ และล้อมรอบไปด้วยยันอักขระทั่วเหรียญเลยนะครับ และด้านหน้าก็จะมีเสือสองตัวนะครับ ขนาบด้านซ้ายขวาที่หัวเข่าของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านล่างสุดของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์หัวเสือคาบดาบครับ และหน้าเหรียญก็จะพิมพ์ตัวหนังสือว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม แล้วก็มาชมด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์พยัคฆ์ครับ มีเสือสองตัวนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยยันอักขระทั่วเหรียญนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นว่าพยัคฆ์จอมราชัน แล้วก็มีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์ ถ้ารวมจำนวนเสือในเหรียญรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวอีกหนึ่งหัวนะครับ อีกหนึ่งหัวคือหัวที่คาบดาบครับ ก็รวมทั้งหน้าหลังนะครับ และเหรียญพยัคฆ์จอมราชัน เก้าสิบเก้า หลวงพ่อพัฒน์นี่นะครับ ตอนเหรียญออกใหม่ๆนะครับ เป็นเหรียญที่มีกระแสได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ เป็นรุ่นที่แรงมาก และรุ่นนี้แอดก็ได้สั่งจองมาตอนพระกำลังจัดสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีเหลือเก็บ และพระทุกเหรียญก็ยังอยู่ในซินเดิมๆนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานครับ ก็จะมาถ่ายให้ชมกันทั้งหมด ยี่สิบสาม เนื้อครับ จริงๆทางช่องมีเก็บจำนวนเนื้อเยอะกว่านี้นะครับ
Okay.
แต่มาให้รับชมแค่นี้พอครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ นี่ก็เป็นใบรายการแบบลุ้นเนื้อจัดสร้างนะครับ เดี๋ยวไปชมตัวอย่างแต่ละเนื้อกันครับ เหรียญแรกเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อย เหรียญ ลงยาจีวรสีเหลืองด้วยนะครับ แล้วก็ลงยาสีแดงที่พื้นเหรียญ มาชมด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อเงินผิวกระจกเลยครับ สวยงาม เหรียญที่สองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินครับ มีการจัดสร้างเพียง หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ สร้างน้อยมากๆ หน้าเหรียญก็จะมีลงยาจีวรสีเหลืองด้วยนะครับ แล้วก็ลงยาพื้นสีน้ำเงิน มาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นเนื้อเงินผิวกระจกสวยงามครับ เหรียญที่สามนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาสีส้ม จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ ลงยาจีวรสีเหลืองด้วยครับ แล้วก็พื้นสีส้ม มาชมด้านหลังของเนื้อเงินลงยาสีส้มนี้นะครับ สวยผิวกระจกครับ เหรียญที่สี่เป็นเนื้อนวะหน้ากากชุบทองลงยาแดงหน้าหลังนะครับอยู่ในชุดกรรมการนะครับจำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญในชุดกรรมการนี้ก็จะเป็นหน้ากากชุบทองคำแท้นะครับ และมาดูหลังเหรียญนะครับหลังเหรียญก็จะเป็นลงยาแดงนะครับลงยาแดงทั้งสองหน้านะครับ เนื้อนี่ตอนออกมาใหม่ๆราคาแรงมากๆเลยครับ เหรียญที่ห้านะครับเป็นเนื้อสัตตะหน้ากากชุบทองลงยาเขียวสองหน้าครับจำนวนการจัดสร้างก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอยู่ในชุดกรรมการครับเนื้อนี่ก็สวยงามมากๆนะครับเขียวเหนียวซับครับแล้วก็มาชมด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นลงยาเขียวเหมือนกันนะครับก็เป็นสีเขียวสองหน้าครับสวยงามมากๆเหรียญที่หกนะครับเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาพลางธงชาติหลังแดงจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเป็นเหรียญที่แจกผู้จองยกลังนะครับ และเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อที่สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมอีกเนื้อหนึ่งในรุ่นพยัคฆ์จอมราชันนะครับแล้วก็มาชมด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นลงยาสีแดงนะครับลงยาพื้นแดงสวยงามมากๆเลยครับและถือว่าเป็นเนื้อหลักของรุ่นนี้ได้เลยครับ เหรียญที่เจ็ดเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาทูโทนสองหน้าจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเป็นเหรียญแจกยกลังนะครับสำหรับผู้จองยกลังลงยาด้านบนสีแดงนะครับด้านล่างสีน้ำเงินแล้วก็ลงยาจีวรเหลืองสวยงามมากๆเลยครับแล้วก็มาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับลงยาด้านบนสีแดงลงยาด้านล่างสีน้ำเงินและก็เป็นเหรียญหลักนิยมต้นๆของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญที่แปดนะครับเป็นเหรียญสองกษัตริย์นะครับจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเป็นเหรียญแจกยกลังนะครับสำหรับผู้จองยกลังด้านหน้าก็จะเป็นชุบทองกับชุบเงินนะครับตัดกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสองกษัตริย์เหมือนกันนะครับชุบทองกับชุบเงินนะครับสวยงามมากๆเลยครับและสำหรับเหรียญแจกยกลังก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งนะครับคือเนื้อ สาม เค นะครับหรือเนื้อสามกษัตริย์แต่ตอนนี้มีคนบูชาไปเรียบร้อยแล้วครับ เหรียญที่เก้านะครับเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาพื้นธงชาตินะครับจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญอยู่ในชุดลุ้นเนื้อนะครับหน้าเหรียญจะลงยาพื้นธงชาติแบบเฉียงนะครับสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งครับ และลงยาจีวรเหลือง มาชมด้านหลังของเนื้อนี่นะครับเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เหรียญที่สิบนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาธงชาตินะครับจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญอยู่ในชุดลุ้นเนื้อนะครับด้านหน้าลงยาพื้นธงชาติแบบเฉียงนะครับสวยงามมากๆ มาชมด้านหลังของเนื้อทองทิพย์นะครับลืมบอกไปนะครับรุ่นนี้ก็จะมีการตอกหมายเลข run number ที่บริเวณด้านบนขอบห่วงด้านหลังนะครับ เหรียญที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อฉนวนลงยาธงชาติครับจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับแล้วก็จะอยู่ในชุดลุ้นเนื้อนะครับ เป็นลงยาธงชาติบนเนื้อฉนวนตัดกันได้อย่างสวยงามมากๆนะครับก็มาดูหลังเหรียญของเนื้อฉนวนกันบ้างนะครับ ผิวสวยงามมากๆเลยครับผิวสวยทะลุซีน มาชมเนื้อที่สิบสองนะครับเป็นเนื้อสัตตะลงยาธงชาติครับจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญอยู่ในชุดแกะรุ่นเนื้อนะครับ เป็นลงยาพื้นธงชาติลายเฉียงครับสวยงามมากๆและลงยาจีวรเหลือง
Okay.
มาชมด้านหลังของเนื้อสัตตะลงยาธงชาตินะครับ เหรียญที่สิบสามครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาธงชาติจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเหรียญ ชมความสวยงามหน้าเหรียญของเนื้อนี่นะครับลงยาจีวรเหลืองด้วยนะครับ และชมด้านหลังของเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาธงชาติครับ รายการที่สิบสี่ครับเนื้ออาปาก้าซาตีนจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญ เนื้อนี่เป็นเนื้อที่สวยคลาสสิกนะครับแล้วก็เป็นเนื้อที่นิยมเลยทีเดียวนะครับ มาชมด้านหลังของเนื้ออาปาก้าซาตินครับ เนื้อนี่ก็เป็นเนื้อหลักอีกเนื้อหนึ่งในรุ่นนี้นะครับ เหรียญที่สิบห้านะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเหรียญ รุ่นนี้ถ้าเป็นเนื้อผิวเป็นซาตินนะครับจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ ชมด้านหลังของเนื้อทองทิพย์ซาตินครับ เหรียญที่สิบหกเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเหรียญเป็นเหรียญที่สวยคลาสสิกมากๆเลยครับเนื้อนี้ มาชมด้านหลังของเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรนะครับ มาชมเหรียญที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินมีจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเหรียญครับ
Okay.
เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินแบบไม่ลงยานะครับ นี่ก็คือหลังเหรียญเนื้อทองแดงซาตินนะครับ เหรียญที่สิบแปดครับเป็นเนื้อชุบเงินหน้ากากชุบทองจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญ สวยงามมากๆเลยครับเหมือนเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยครับ ชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นชุบเงินอย่างเดียวนะครับสวยงามมากๆ เหรียญที่สิบเก้านะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเสือดาวจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ลงยาได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ และเป็นเนื้อนิยมอีกเนื้อหนึ่งในรุ่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของเนื้อนี่นะครับ เหรียญที่ยี่สิบเป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายนะครับจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเหรียญ เหรียญนี้ก็จะสวยงามเหมือนเนื้อทองคำเลยนะครับ มาชมด้านหลังของเนื้อชุบทองพ่นทรายครับ มาชมเหรียญที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อสัตตะลงยาเขียวจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญ สีเขียวก็เป็นสีที่มงคลอีกสีหนึ่งนะครับคือเขียวเหนียวซับ และนี่ก็คือด้านหลังของเนื้อสัตตะลงยาเขียวครับ และเหรียญที่ยี่สิบสองนะครับเป็นเนื้อฉนวนลงยาเหยินหยางครับจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับลงยาสองซีกครับซีกซ้ายก็เป็นสีดำซีกขวาก็เป็นสีขาวนะครับ และนี่ก็คือด้านหลังของเนื้อฉนวนลงยาเหยินหยางครับ และเหรียญที่ยี่สิบสามเหรียญสุดท้ายที่จะนำมาให้รับชมนะครับเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาลายพรางฟ้านะครับจำนวนการจัดสร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญ
Okay.
และเนื้อนี้ก็จัดว่าเป็นเนื้อที่สวยงามอีกเนื้อหนึ่งแล้วก็เป็นเนื้อที่นิยมในรุ่นนี้นะครับ และนี่ก็คือด้านหลังของเนื้ออาปาก้าลายพรางฟ้านะครับ และตอนนี้ทางช่องก็มีชุดกรรมการหนึ่งชุดนะครับที่ยังไม่ได้แกะซีลเลยครับในหนึ่งชุดก็จะมีห้าเหรียญตามนี้นะครับ และมีจำนวนการจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้นและในชุดกรรมการนี้นะครับก็จะเป็นแบบหน้ากากชุบทองคำแท้ทั้งหมดทั้งห้าเหรียญเลยนะครับแล้วก็จะมีการลงยาสองสีทั้งหน้าหลังเลยนะครับก็ทั้งห้าเหรียญเหมือนกันนะครับ ประกอบไปด้วยเนื้อนวโลหะนะครับเนื้ออาปาก้านะครับเนื้อทองสัตตะแล้วก็เนื้อปีกเครื่องบินและก็เนื้อทองทิพย์นะครับ ท่านใดสนใจบูชาเอาไปแกะลุ้นได้นะครับลุ้นหมายเลขสวยๆสร้างไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญหรือหมายเลขไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าและนี่ก็คือหน้ากล่องของเหรียญอาร์มพยัคฆ์จอมราชันเก้าสิบเก้าหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับตอนนี้ทางช่องก็ยังพอมีเก็บอยู่จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับบางเหรียญบางเนื้อก็ไม่ได้เอามาให้รับชมเป็นตัวอย่างนะครับมีอีกหลายเนื้อนะครับถ้าให้ชมหมดเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับถ้าสนใจบูชาก็พร้อมแบ่งปันนะครับเดี๋ยวมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปนะครับ
Okay.
และเหรียญทุกเหรียญก็ยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับซีลเก็บแม้กระทั่งหน้ากล่องหน้าเหรียญนะครับและรับประกันพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ และรุ่นนี้บอกได้เลยนะครับอนาคตไกลนะครับอนาคตข้างหน้าเป็นพระหลักแน่นอนครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ